สวัสดีนะคะ ก็มาพบกันในช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้ เวลาก็ประมาณ 6:30 นะคะ เราก็มาตัดหญ้าเช่นเคย เมื่อเช้าก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 4นะคะ กว่าจะมาถึงป่าหญ้าก็ประมาณตี 5นะคะ ใช้เวลาวิ่งประมาณ1ชั่วโมง เพราะว่าระยะทางก็ไกลพอสมควรนะคะ ประมาณ 40 กว่าโลไปกลับก็ ประมาณ90โลได้นะคะ 80-90 โล ต้องมาแต่เช้าหน่อยเพราะว่าระยะทางไกล ไป1ชั่วโมงแล้วก็ใช้เวลากลับอีก1ชั่วโมง ตอนนี้หญ้าของเราก็เกือบจะเต็มรถแล้วนะคะ ใกล้จะได้กลับแล้ว โอ้โห แบกใหญ่แท้บนักดิ
เอาแล้วแหละ
<laughs> นักบ่
เอานัก
เกือบนะคะ เกือบเต็มรถแล้ว ใกล้จะได้กลับแล้ว เต็มรถนี้ก็ประมาณ1ตันนะคะ เพราะมาตัดหลายครั้งแล้ว จะกะถูกเลยว่า1ตัน จะอยู่ที่รถหนึ่ง พูนๆนะคะ พูนๆ
ใส่สลับมันใส่หลายดอก
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตา หญ้านะคะ ในรอบนี้ พี่ๆเมตตาหญ้าในรอบนี้2คันรถนะคะ ก็เหลืออีก1คันรถ เดี๋ยวไว้ มาตัดอีกรอบหน้าประมาณสัก 3-4 วันนะคะ ถึงจะได้มาตัดอีกรอบหนึ่งนะคะ นะคะ ป่าหญ้า เยอะนะคะ เยอะมากๆเลย เป็นพันไร่นู่นแหละนะคะ เพราะว่าที่ของเขาจะเยอะมาก เป็นที่ของโรงแป้งนะคะ อยู่ที่อำเภอขามทะเลสอนะคะ โน่นนะคะ มีแต่ป่าหญ้าทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นป่ามันนะคะ ของอีกเจ้าหนึ่งนะคะ โอ้ตรงนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าด้วย ต้องระวังนะคะ ตรงยาฆ่าหญ้า เราจะไม่ตัดใกล้ ที่เขาฉีดยานะคะ 1คันรถนี้ก็จะกินได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ 3-4 วัน กินร่วมกับต้นสับปะรดด้วยนะคะ มีต้นสับปะรดผสมให้ด้วย ค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาย่านะคะ เมตตาผลไม้หวานๆให้กับน้องแบงค์ป้าเบ้นแล้วก็แม่แอนนี่นะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองนะคะ มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกๆท่านเลย